เฮ้ยคิดยังไงกับหน้าไอ้นี่วะ
Until I get
ฮะ คิดยังไงกับหน้าไอ้นี่วะ
horrified. It's like a nightmare. It's like,
กูจะตายหรือเปล่าวะถ้ากู
I'm killing you.
เดินไปใกล้มันเพราะว่า กูตก map
I'm killing you. I don't care about anything else.
<laughs> ผม ตก map นะ
I my programming is just get that guy right now.
ครับ <laughs> อันนี้ ไม่ใช่เพื่อนนะเป็นบอท นะครับ
It doesn't, there is no like,
คิดว่ายังไงว่าไอ้นี่ถ้าเดินเข้าไปมัน
oh, he's running? I back off a little.
จะตาย ไหมวะ
Nope, it's just
กูเนี่ยจะตายไม่ใช่มัน โอเค let's go กูหลับตา
until I get
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตายสัตว์โอ้เอาละเราก็มาอยู่กับ Backroom แล้วล่ะ <laughs> มันถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยกูจะได้ไม่กลัวนะถ้ามีน้องอยู่ใกล้ๆเราก็จะได้ไม่กลัวใช่ไหมเออก็ต้องใช่อยู่แล้วซูเปอร์ไอดอน <laughs> เอาแม่ง มาเร็ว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  เร็ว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวแม่งโคตรเร็วไอ้เหี้ยว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวไอ้เหี้ยเสียวเสียวตูดเสียวตูด
This is your former President Barack Obama, and I
ฮึบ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  อีนั่นตายแล้วยังโอ้โหแม่งยังมาอยู่
Hello, this is your
สัตว์จู ไอ้เหี้ย
Hello, this is your
โอ้ยเชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์
tell you I know how to beatbox.
โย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  หยงหยงหยง มึงจะมา beatbox อะไรแถวนี้ฮะ กูหนีก่อนกูหนีก่อนโว้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูตกใจหมดเลยเหี้ยอีกแล้ว กูได้ map กว้างๆแล้วหนึ่ง map มามึงมาเลยเดี๋ยวกูจะทำการ ปล่อยมันเอง มา เอ่อเอาแม่งทั้งหมดอ่ะเออกูใจพอ ซูเปอร์ไอดอน <laughs> ไอ้เหี้ยหนีหนีเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมา Come on man Come on man เฮ้ยทางตันไอ้เชี่ยมาโคตรเร็วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> กูอยู่ไหนวะเนี่ยกูจะตายไหมเนี่ย ถ้ากูเดินออกไปกูตายแน่กูรู้ชะตากรรมกูละ เฮ้ยมันหลายทางนะเว้ย โอ้เชี่ยกูรู้แล้วมึงมา เดี๋ยวมึงเอ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไรโอ้โหตำไม้กูก็ สะดุ้งเลยน้องเอ้ย อ๋อก็ดีเฮ้ย กูไม่กล้าออกไปอ่ะอุ โอ้ my god โอ้ my god I so speed I so speed กูกูหนีมึงก่อนกูจูบในนี้เลยกูไม่กล้าออกไปเพราะว่าทางมันตันนะ เจิบเจิบเจิบ ฮึบโอ้โหเพียบเพียบเพียบมึงจะด่ากูไม่ได้นะเว้ย โอ้โห ไม่มีใคร โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวจูบเดี๋ยวจูบ เฮ้ยมันมาเอาอย่างหมด เห็นเดี๋ยวหัวมันอะดูดิ โอ้โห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  ควงมีดหน่อยขอควงสักอันหน่อยลูก ว้า ทางไหนวะ ขวาลายซ้ายอะปีไหม อืมซ้ายโอเคซ้ายอะปีจริงด้วยกูเชื่อเลย กูเชื่อ ไอ้เหี้ย โอ้ my god มาแล้วจ้ากูตาแน่ โอ้ยช่วยช่วยช่วย ช่วย โอเค รู้เรื่อง <laughs> Super Iron เอ๊ะมันมาแค่ตัวเดียวนี่ โอเคกูไปก่อนที่รู้ๆกูไปก่อน ตัวไหนก็ช่างกูรีบหนีก่อน เดอะเจียกเดอะเจีย โอ้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ อยู่ไหนวะโอ้เชิดชิบหายละโอ้โหเดอะจูบ เดอะจูบอ่ะ ไอโซสปีดอ่า ฮึบ มาดิเอ้ยมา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  ไอ้เหี้ย ฉันจะตายในนี้ไม่ได้ ขอควงมีดเล่นหน่อย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว อ้า ไอ้เหี้ยทางตัน สูบ อืมมีดแม่งทีโอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งทำร้ายเข้าของทำลายเลยมึงนะ โอ้โห มหาศาล เดอะจูบเดอะจูบเดอะจูบกูจะไม่กลัวมึงอีกต่อไป ว้าย หนี หนีหนีสู่ชีวิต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 หนี มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ ไอโซสปีดเหรอมาดิครับ <laughs> กูจะแสดงความช้าให้มึงดูเว้ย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  เฮ้ยเสียงเสียงเสียงมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆว้าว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  ฮึบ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  ฮึบฮึบ มาดิ <laughs> มาดิ ฮึบ ฮึบ ซึบเดจูบ้า โอ้ไอหมาไอหมาไอหมา ไอ
Hello, this is your former president.
สายจูบสายจูบ